สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็ยังอยู่ที่เกาะพระเหมือนเดิมนะคะ เราจะมาศึกษาวิถีชีวิตของลุ่มน้ำเจ้าพระยา ชุมชนที่เขาประกอบอาชีพการตกกุ้งแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ เราได้สืบทราบมาจากชมรมการตกกุ้งแม่น้ำเจ้าพระยาว่ามีคุณลุงท่านหนึ่งในชมรมเนี่ยเขาถือให้เป็นอาจารย์นะคะ หรือเรียกว่าปราชญ์ในด้านของการตกกุ้งแม่น้ำเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปพบกับอาจารย์วิรัตไวยอาสา เพื่อที่จะมาศึกษารูปแบบของการตกกุ้งนะคะ สวัสดีค่ะ คุณลุงวิรัตไวยอาสานะคะ
ครับผม
วันนี้มาทำอะไรคะคุณลุง
ตัดเลือกไม้หลักคันเบ็ดครับผมต้องดูไม้ที่แก่พอใช้ได้2-3 ปีขึ้น
ทำไมเราถึงเลือกใช้ไม้ที่แก่คะ
เพราะว่าไม้แก่มันเวลาเหลาคันแล้วคันจะเด้งตัวมันจะไม่ตาย
อ๋อ
จะไม่โก่งงอ
จะไม่โก่งงอ
ครับผมเนื้อต้องออกเหลืองนิดๆครับผม
เนื้อต้องออกเหลืองนิดๆนะคะ
อันนี้เล็กเกินไปต้องการลำใหญ่
อ๋อ อันนี้เราเคาะเพื่อฟังเสียงมาเหรอคะ
ๆครับผมฟังเสียงแน่นฟังเนื้อไม้เนี่ยไม้แก่เนี่ย
อ๋อ ถ้าอย่างนี้แก
ครั่ บผมดูผิวก็รู้เนี่ยไหมไม้แก่ผิวออกเหลืองนิดๆใช่ไหม
ค่ะ อ๋ออันนี้คือแก่แล้ว
เห็นไหม อัน
อันนี้อาจจะไม่เหมาะใช่ไหมคะ
นี้แก่แล้วอันนี้ก็ใช้ได้แต่ลำเล็กเกินไป
อ๋ออันนี้ใช้ได้เหมือนกัน แต่ลำเล็ก
เล็กเกินไปครับผมอย่างนี้มันจะเป็นไม้อ่อน
ค่ะ
มันจะเขียวไปหน่อยเห็นไหมเนี่ยอ่อน
อันนี้ก็อ่อนไปเลย อ๋อถ้าอย่างนั้นวันนี้เราจะได้ต้นไหนที่มันเหมาะบ้างคะ
ครับผม แล้ว ก็ต้องมาดูต้นใหญ่ๆหน่อยนะครับผม
ดูต้นใหญ่ๆนะคะ เราจะโชคดีไหมคะ เราจะมีต้นไหนพอที่จะไปทำคันเบ็ดได้บ้าง
ก็จะมีครับผม
อ๋อ
ตัวนี้ก็เป็นแผลใช้ไม่ได้
อ๋อ เป็นแผลใช้ไม่ได้
นะ นี่เป็นรอยมดเจาะผมเล็งไว้ลำนี้สวยแล้ว
ค่ะ ลำนี้ใช่ไหมคะลำนี้มันมีคุณสมบัติยังไงบ้างคะที่เราเลือกลำนี้
ครับผม ครับผมนี่ข้อต้องเรียบเห็นไหมลำนี้ก็จะได้มา4 คันสบายๆตัดนะครับ
โอ้ สีคันเลยนะคะ
ได้แล้ว ถึงหลงบ่ามเนา <laughs> ถึงไม่ลงหรอกครับเป็นทั้งวัน
<laughs> โอเค
ได้ครับสวยมาก
ลำสวยมากจริง หลังจากที่เราตัดไผ่แล้วเลือกไผ่ที่เราจะมาทำคันเบ็ดเสร็จแล้วนะคะ อุปกรณ์ในการทำไผ่เนี่ยที่วางเรียงอยู่นี้มีอะไรบ้างค่ะ
อันนี้จะเป็นมีดสำหรับผ่าไม้ไผ่ตรงนี้นะครับ
ค่ะ
ผมอันนี้ก็จะเป็นค้อนที่แบบทุบ เพราะเราไม่สามารถจะผ่าได้ในมือเปล่าใช้ค้อนทุบ
ใช้ค้อนทุบเนาะโอเค
นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นมีดที่จะเหลาขึ้นรูปพอขึ้นรูปได้แล้วก็จะ มีการใช้กบตรงนี้
ใสเหรอคะ
เดินให้มันตรงพอตรงเสร็จแล้วได้รูปดีแล้วเราก็จะมาใช้ขั้นตอนตรงนี้ กระดาษทรายขัดกล่อมให้กลม
กระดาษทรายขาด
อย่างไม้ตัวนี้ก็เราตัดมาแล้วเราต้องมาแช่น้ำให้เป็นเดือน
ค่ะ อ๋อ
เพื่อการมอดแมลงมากวน
เพื่อให้ไม้มันไม่มีมอด
มีกลิ่นเหม็น
พอหลังจากที่เอาไผ่มาแช่น้ำ1 เดือน
เราก็ต้องมาผึ่งให้แห้งหน่อยถึงจะมาทำการผ่าก็จะเป็นอาทิตย์เป็นเดือนเหมือนกันให้มันแห้งให้แห้งสนิทดี
อ๋อ จนแห้งสนิทใช่ไหมคะ
เพื่อเวลาเรามาเหลาแล้วไม้จะได้อยู่ตัว จะได้ไม่คดไม่งอการผ่าไม้ก็ต้องผ่าให้ตรงข้อเพื่อเราจะแต่งง่ายต้องผ่ากลางข้อตามตาไม้เนี่ย
ค่ะ อ๋อตาไม้
ครับผมเวลาแต่งมันจะได้แต่งง่ายๆ
หลังจากที่เราแบ่งไม้ไผ่ออกมาเป็นท่อนอย่างนี้แล้วนะคะอาจารย์จะทำยังไงต่อคะ
เราก็จะเหลาแต่งให้ได้รูปที่เราต้องการครับผม
ค่ะ อ๋อโอเค
การเหลาต้องดูความตรงความอะไรด้วยนะครับผม
โดยเฉลี่ยแล้วลำหนึ่งนี่ใช้เวลาประมาณกี่ชั่วโมงคะเหลาได้หนึ่งคันเบ็ดเนี่ย
ก็วันหนึ่งก็เหลาเสร็จแล้วก็4 คันแต่ว่าตกแต่งต้องรอเวลาอีก
อ๋อ อ๋อก็ใช้เวลา
แล้วเราก็มีเวลาว่างแล้วก็มาแต่งกันไปเรื่อยๆ
ค่ะ
เป็นรูปเป็นร่างยังเป็นรูปร่างแล้วเนาะ
เริ่มค่ะเริ่มเห็นเป็นรูปร่างแล้วค่ะ
เริ่มเป็นรูปร่างแล้ววันนี้เราแต่งพอคร่าวๆครับผมแล้วเราต้องใช้กบเดินอีกทีหนึ่ง
ต้องทำอะไรนะคะ
ใช้กบตัวนี้เดินอีกทีหนึ่งเพื่อให้ได้ความตรง
อ๋อเพื่อได้ความตรง
เอาตัวนี้ไปแต่งใบกบ
อ๋อไว้แต่งใบกบ
ไปตื่น
อันนี้คือวิธีการปรับใบให้มันได้มุมได้องศาอย่างเงี้ยเหรอคะ
ครับผมปรับใบเพื่อมันกินไม้กัดไม้เงี้ยนะเริ่มกัดแล้ว
อ่า ขั้นตอนของการใส่และการทำให้มันตรงและกลมนี่ก็ต้องใช้เวลาพอสมควรใช่ไหม
เห็นไหม ที่แต่งเสร็จแล้วด้วยกบเราจะคันรูปนี้
ค่ะ มันก็จะเป็นกลมแล้วก็เรียวไปจนถึงปลายตรงนู้น
หลังจากนั้นเราจะใช้กระดาษทรายแต่ง
อ๋อเอากระดาษทรายขัด
ไม้ดำจะได้คันจะได้กลมและเรียบแต่งมาแล้วจะได้รูปนี้ทั้งหมด
ค่ะ อ๋อก็จะได้รูปนี้นะคะ
ครับผม เราก็ต้องมาทาน้ำมัน
เป็นน้ำมันประมาณไหนคะอาจารย์พอจะ
เป็นน้ำมันเคลือบแข็งจะเป็นน้ำมันตัวนี้
เป็นน้ำมัน
ครับผมรักษาเนื้อไม้ให้มันแข็ง
รักษาเนื้อไม
แล้วก็ความสวยงามด้วย
้ อ๋อเพื่อ
โชว์ลายไม้เราด้วย
ขั้นตอนที่อาจารย์วิรัตพูดตะกี้นะคะก็ค่อนข้างจะเรียบร้อยหมดแล้วทีนี้เราขออนุญาตลงไปที่แพไปดูว่าเบ็ดมันมีกี่ประเภทแล้วก็ไปดูประเภทของเหยื่อว่าเราต้องเตรียมเหยื่อในการออกที่ไปตกกุ้งยังไงเนาะ
ครับ ได้เลยครับผม
ค่ะโอเคงั้นไปที่แพกันเลยค่ะค่ะ
ไปด้วยกันครับผม เบ็ดก็มี3ประเภทครับคันเบ็ดถ้าเป็นคนรุ่นเก่าจะใช้คันแบบไม้ไผ่ที่เราไปตัดมานะครับผม
แล้วหลังจากนั้นล่ะคะอันนี้เป็นคันเบ็ดแบบไหนคะ
มาเด็กรุ่นใหม่ก็จะมาใช้คันแบบนี้กันคันลอกเป็นแบงค์เปล่าก็มาต่อด้ามกัน
แล้วอีกอันหนึ่งล่ะคะ
แล้วมาสมัยใหม่นี่ก็จะเป็นคันลอก
คันลอก
ใช้คันลอกตกกันเพื่อสำหรับมือใหม่ ตกง่าย
อาจารย์พอจะเล่าให้ฟังได้ไหมคะว่า3ประเภทเนี้ยมันต่างกันยังไง
ถ้าคันพวกนี้ตกกุ้งมันจะยกกุ้งง่ายแต่ถึงว่าเป็นถึงว่ามือใหม่มันก็เลี้ยงกุ้งไม่เป็นอีกเนี่ยเพราะว่าการดิ้นของกุ้งมันจะแรง
อ๋อ
คนเลี้ยงกุ้งผ่อนกุ้งไม่เป็นก็จะเกิดการขาดถ้าคันพวกนี้มันจะง่ายกุ้งดิ้นยังไงมันก็ไม่ขาดเพราะปลายมันจะอ่อนมากแต่เบ็ดรุ่นเก่าเราจะใช้เข็มมาดัดกันเองเข็มเย็บผ้าเรานี่เนี่ย
อ๋อดัดกันเองเป็นเข็มเย็บผ้า
แล้วก็เบ็ดเนี่ยจะไม่มีเงี้ยง
ค่ะ
เวลาสายมันหย่อนปุ๊บกุ้งจะหลุดทันทีเขาก็มาดัดแปลงใหม่เบ็ดรุ่นใหม่จะมีเงี้ยงหมดเพื่อมือสมัครเล่นตกแล้วกุ้งจะได้ไม่หลุดนี่ครับผมเงี้ยงเบ็ดก็คือว่ามือลูบไปจะมีเงี้ยงเหมือนเงี้ยงเบ็ดตกปลาเราอะนิดนึงนิดเดียว
ใช่ไหมคะ อาจารย์คะอยากให้อาจารย์เล่าให้ฟังหน่อยว่าเหยื่อในการตกกุ้งเนี่ยมีเหยื่ออะไรบ้าง
เหยื่อนี่มันก็สมัยโบราณมาเขาจะใช้มะพร้าวอ่อนก็มีแต่เดือนเนี้ยบางชนิดเราใช้เนี่ยมันหายาก
หายาก
ปูนิ่มหายากก็มาหันมาใช้พวกหัวใจไก่ลูกกุ้ง
หัวใจ
มันเป็นสิ่งที่หาง่าย
แล้วอาจารย์หั่นแล้วก็เป็นสดๆอย่างนี้หรือว่าต้องผสมอะไรก่อนคะ
เหยื่อนี่แล้วแต่สูตรใครสูตรมันนะสูตรของผมก็จะใช้หมักแค่เลือด
แล้วอีกอันหนึ่งที่ใช้คือลูกกุ้งเหรอคะ
อันนี้คือใช้ลูกกุ้งแม่น้ำเราเนี่ยครับผมกุ้งฝอยนะครับ
อ๋อลูกกุ้งแม่น้ำอาจารย์พอจะสาธิตวิธีการเกี่ยวเหยื่อให้ดูได้ไหมคะ
ได้ครับผมการเกี่ยวเหยื่อก็เกี่ยวไม่ให้เบ็ดโผล่เนี่ยให้เหยื่อปลายค่อยนิดๆแล้วให้จังหวะกุ้งจับเหยื่อไม่ให้โดนเบ็ดให้มันจับเหยื่อไปก่อนถึงจะกินเข้ามาถึงเบ็ด
อ๋อ แล้วเกี่ยวกุ้งนะคะ
เกี่ยวกุ้งก็เกี่ยวอีกแบบหนึ่งตกกุ้งเขาต้องเกี่ยวหางไปหาหัวกุ้งนี่เขาจะใช้มันล่อกุ้ง
ค่ะ อ๋อ
พอให้ได้กลิ่นปอก
ได้กิน
เปลือกให้มีมันติดอยู่เพราะมันนี่จะกลิ่นเขาจะแรงมากมันชักจูงกุ้งให้กินไวขึ้น
จะมากิน อ๋อ โอเค
ง่ายๆเทคนิคแค่นี้เดี๋ยวไปดูเทคนิคการตกอีกทีนึงครับผม
โอเค ได้ค่ะเดี๋ยวจะไปดูเทคนิคการตกกุ้งอีกทีนึง
ครับ
พร้อมนะคะ
ครับผม
โอเคงั้นเราไปเลยค่ะ
จบนะไป
ตอนนี้เขาเรียกว่าการตกกุ้งรับน้ำดำใช่ไหมคะ
เป็นช่วงเวลาที่ใกล้จะมืดเขาเรียกรับน้ำดำกุ้งมันตกได้ทุกเวลาแต่เขาเน้นช่วงเวลาน้ำดำกุ้งมันจะจับหนาตัวหน่อย
ค่ะ อ๋อ 5 โมง อ๋อ โอเค
ครับผม
อันนี้เราใช้คันเบ็ดที่เป็นตั้งแต่ของ
ก็มีคันสองรุ่นนะครับรุ่นใหม่กับรุ่นเก่า
ค่ะ เรามาดูว่าวันนี้
ใช้ดูว่ากุ้งจะกินคันไหน
คันเบ็ดรุ่น ใช่เราจะมาดูว่ากุ้งจะกินคันไหนถ้าโชคดีเราจะได้กุ้งแม่น้ำตัวโตๆใช่ไหมคะ
<laughs> สามคันมา ครับผม
เราจะรู้ได้ไงคะว่าถ้ากระตุกแบบนี้เป็นปลา
ปลาจะกินกระตุกจะจับสายกระตุกกุ้งจะพาสายเดิน
ก็จะกระตุกแรงใช่ไหมคะ
ครับผมกุ้งจะพาสายเดินตึง
อ๋อถ้าเป็นกุ้งสาย
เนี่ยเหยื่อหมดไปแล้ว
จะตึงใช่ไหมคะ
ปลากินหมดไปแล้ว
อ๋อปลากินหมดไปแล้ว
<laughs>
แล้วถ้าให้เปรียบเทียบกันกับช่วงเมื่อก่อนตอนสมัยที่คุณพ่อคุณแม่เราตกกุ้งกับตอนเนี้ย
ถ้าเป็นสมัยก่อนกุ้งคืนหนึ่งจะได้ถึง5 โลถึง10 โล
คืนนึงเหรอคะ
ครับผมถ้าเป็นสมัยนี้ก็คืนหนึ่งโล2
อ๋อ
โลก็เก่งแล้วเพราะว่ายามันกวนมันมีพวกหากินผิดประเภทปล่อยยาปล่อยอะไรทำให้กุ้งสูญพันธุ์ไปเยอะ
อ๋อ เพราะฉะนั้นวิธีการตกกุ้งแบบ ของเรายังมีคนทำอาชีพนี้เยอะอยู่ไหมคะ
ก็มีคนทำอาชีพนี้เยอะมากเป็นศาสตร์ชนิดหนึ่งที่ว่าคนรักการตกกุ้งเขาก็ต้องการรักษาไว้เป็นภูมิปัญญาชาวบ้าน
เป็นภูมิปัญญาใช่ที่สืบทอดกันมา
ของโบราณโบราณของเงี้ย
อาจารย์คะอยากให้เล่าให้ฟังหน่อยว่าตั้งแต่ตกกุ้งมาเนี่ยเคยเจอกุ้งอะมากี่พันมีพันธุ์อะไรบ้างคะ
ที่ได้มาก็มีก้ามกราม
กำกาม
สีดอก้ามเหลือง
สีดอก้ามเหลือง
แล้วก็มีพวกก้ามเกี้ยง
กำเกี้ยง
ครับผมสีดอนี่เป็นสายพันธุ์ที่หายากในรอบปีจะตกเจอสักตัวสองตัวเหอะ
โอ้ปีหนึ่งถึงจะเจอครั้งหนึ่งเหรอคะ
เขาจะเจอครั้งนึงเป็นสายพันธุ์ที่หายากมากเพราะว่ามันเหมือนจะใกล้สูญพันธุ์แล้ว
ค่ะ ค่ะ โอ้มาละมาละ โอ้เราจะลุ้นได้ไหม
ปลา
อ๋อปลาว้าวได้ปลาอันนี้ปลาอะไรคะอุ้ย
ปล่อยไปมันก็แหละ
อ๋อ มันไม่เหมือนสมัยก่อนที่ออกมายังไงก็ได้กุ้งกลับไปแน่นอนเนาะแต่สมัยนี้ด้วยวิถีการใช้ชีวิตอาจจะทำให้การตกกุ้งเนี่ยก็อาจจะลำบากหรือต้องใช้เวลาซึ่งก็อาจจะทำให้อาชีพของการตกกุ้งเนี่ยก็อาจจะลดน้อยลงหรือเหลือจำนวนน้อยลงเนาะ หลังจากที่เรานะคะนั่งตั้งแต่5 โมงนะคะตอนนี้ก็จะประมาณทุ่มหนึ่งแล้วนะคะอ๋ออันนี้คือจับแล้วใช่ไหมคะมาลุ้นกันค่ะว่าจะ ได้กุ้งอะไร ว้าวตัวใหญ่มากเลยค่ะตัวใหญ่มากเลย
กล้ามเหลือง
อันนี้คือกุ้งกล้ามเหลืองเหรอคะตัวใหญ่มากเลยค่ะตัวนี้ประมาณ
ไซส์นี้ก็เกือบ3 ขีดนะครับ
โอ้เกือบ3 ขีดเลยนะคะตัวใหญ่มากเลยค่ะวันนี้เราออกมาตกกุ้งตั้งแต่5 โมงเย็นนะคะจนตอนนี้ก็ประมาณ2 ทุ่มเกือบจะ2 ทุ่มครึ่งแล้วเราก็โชคดีได้กุ้งมาก็วันนี้น่าจะพอแค่นี้ก่อนแล้วกลับที่พักก่อนแล้วก็พรุ่งนี้เช้านะคะอาจารย์วิรัตจะพาไปดูการตกกุ้งรับน้ำเช้าอีกทีหนึ่งนะคะวันนี้เรากลับบ้านกันค่ะเราโชคดีแล้วค่ะเย้ ตอนนี้นะคะก็เวลา6 โมงเกือบจะครึ่งแล้วนะคะเราออกมาตกกุ้งรับน้ำเช้าตั้งแต่ตี 5นะคะ
กุ้งน้ำช้าเป็นกุ้งที่ว่ามันจะกลับแอ่งที่อยู่กลางน้ำอะไรเงี้ย
อ๋อ อ๋อเราก็มาดักเขา
ดักเขาโอกาสที่จะได้กุ้งก็สูงน้ำเช้า
อ๋อ ระหว่างที่เราตกกุ้งอยู่ตรงนี้นะคะก็จะมีบางลำเขาก็จะทยอยกลับกันแล้วนะคะอันนี้เขาอาจจะมาตกแต่กลางคืนใช่ไหมคะอย่างเงี้ย
ครับผม
โอ้มีหลายลำเลยลำนู้นไปละลำด้านนู้นมาคนที่ประกอบอาชีพการตกกุ้งแถวนี้ก็ยังพอมีอยู่ใช่ไหมคะ
ก็พอมีให้เห็นครับผม
ยังพอมีให้เห็นอยู่เนาะเพราะว่าตั้งแต่เรามานั่งตรงนี้พอฟ้าเริ่มสางเนี่ยก็จะเห็นเรือที่ตกกุ้งเนี่ยกำลังทยอยกลับนะคะ เดินแล้วเดินแล้วเนี่ยค่ะถ้าเส้นอย่างนี้คือหมายถึงว่าเขาติดแล้วใช่ไหมคะ
เดี๋ยว ครับผมเริ่มกินแล้ว
เริ่มกินละเริ่มกินละ
เริ่มจับเดี๋ยวรอเขาเดินให้ตึงหน่อย
ถ้าเราดึงขึ้นมาเลยมันอาจจะหลุดใช่ไหมคะเราต้อง
ครับผมก็รอเขาจับเหยื่อให้เข้าปากให้เต็มที่ก่อน
อ๋อ
มีการดิ้นด้วย
ว้าว โอ้อันนี้คือกุ้งอะไรคะเนี่ย
อันนี้ถ่าย ก้ามกรามครับผม
ก้ามกรามนะคะโอ้ตัวใหญ่มากเลยค่ะทีนี้มันจะมีวิถีอย่างหนึ่งนะคะที่อาจารย์บอกว่าถ้าเราตกกุ้งขึ้นมาแล้วเราได้กุ้งไข่เขาจะทำยังไงคะ
มี เราตกไปเชิงอนุรักษ์ครับผมเจอกุ้งไข่ก็จะปล่อยให้มันสืบพันธุ์ต่อกุ้งเล็กมากเราก็จะปล่อย
อันนี้คือกุ้งไข่นะคะไข่เขาจะเต็มท้องอย่างนี้เลยนะคะแล้วก็วิถีที่นี่ถ้าเขาได้กุ้งไข่เนี่ยเขาจะปล่อยลงไปเพื่อให้เขาขยายพันธุ์นะคะอาจารย์คะ
ครับผม
ช่วยอธิบายให้ฟังหน่อยที่เราตกกุ้งมาได้กุ้งอะไรบ้างพันธุ์อะไรบ้างยังไงบ้างคะ
อันนี้กุ้งที่เราได้อันนี้จะเป็นก้ามกรามนะครับผม
กามกามนะคะตัวนี้ประมาณกี่ขีดคะ
อันนี้เป็นก้ามกราม ตัวนี้ประมาณ3 ขีดครับผม
โอ้3 ขีดตัวใหญ่มากเลยค่ะ
ตัวนี้ก็จะเป็นสีดอที่เราตามหากัน
โอ้สีดอหายากมากเลยนะคะเนี่ย
เราเจอตัวแล้วนะครับผมสีดอตรงนี้
สีดอมีลักษณะพิเศษยังไงคะอาจารย์
อันนี้ก้างมันจะเล็กข้างใหญ่ข้างครับผมอันนี้เล็กอันนี้ใหญ่
อ๋อสังเกตที่กล้ามเนาะแล้วพวกนี้ล่ะคะตัวเล็กนี่คืออะไร
อันนี้ เขาเรียกก้ามเทียน
กล้ามเทียน
หรือก้ามเหลืองอันนี้เป็นกุ้งไข่ที่เราตกได้ทั้งหมดนะครับผม
อ๋อกุ้งไข่
เราสังเกตไข่จะมีไข่เหลืองกับไข่ดำไข่เหลืองนี่เป็นไข่ที่จะรอตัวผู้มาผสมพันธุ์ถ้าไข่ดำนี่คือเป็นไข่ที่ไปฉีดน้ำเชื้อแล้วตอนนี้เราสังเกตดูที่ดีเนี่ยแต่เขาจะเริ่มเป็นตัวนิดๆแล้วเล็กๆแล้ว
อ๋อ อืม
ตัวเล็กพร้อมจะออกจากท้องแล้ว
โอ้ไข่เขาตัวเล็กมากเลยนะคะ
ครับผม
ทีนี้เราก็จะปล่อยกุ้ง
เราจะปล่อยหมดครับผม
เราจะปล่อยให้เขาลงไปเพื่อที่จะไปแพร่พันธุ์ต่อเพื่อที่จะให้อาชีพการตกกุ้งแม่น้ำยังอยู่ให้คนรุ่นหลังได้มีโอกาสได้ตกแล้วก็ได้ดูนะคะ ไปนะคะ โอเค ก็เป็นการจบทริปการตกกุ้งรับน้ำเช้านะคะเราก็ได้ มีโชคได้กุ้งมาหลายตัวพอสมควรนะคะมีสีดอมีก้ามกรามยังไงต้องขอขอบคุณอาจารย์รัตน์อีกทีนึงนะคะจบทริปอย่างสวยงามเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมครับ
วันนี้เราก็อยู่ที่ตำบลบ้านเลนอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะเรามาพบกับท่านผู้ใหญ่บ้านทั้งสองท่านนะคะก็คือคุณบุญส่งเฉลาพักนะคะผู้ใหญ่บ้านหมู่10นะคะส่วนอีกท่านหนึ่งนะคะก็คือคุณกรีธาละอวิไลนะคะผู้ใหญ่บ้านหมู่8นะคะทราบมาว่าที่นี่ยังมีการตกกุ้งแม่น้ำอยู่มีทั้งการตกกุ้งและก็การงมกุ้งใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ
ไม่ทราบว่าพอจะมีคนที่เขางมกุ้งแนะนำให้เราเพื่อที่จะไปดูวิถีอะไรอย่างเงี้ยได้ไหมคะ
มีครับมีครับ
อ๋อยังไงต้องรบกวนผู้ใหญ่หน่อยนะคะ
ได้ครับ
ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปหาคนที่จะมาแนะนำวิธีการงมกุ้งให้เราเนาะ
ได้ ครับผม
โอเคขอบคุณมากค่ะ
ครับ
อยากให้แนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ผมน่ะนายรุนฉลาพักครับ
ค่ะ
คนตกกุ้งครับ
อ๋อคนตกกุ้ง
ครับ
ผมนิรันดร์ไพสยมครับงมกุ้งครับ
ค่ะแล้วพี่ล่ะคะ งมกุ้งนะคะทำอาชีพตกกุ้งเนี่ยมานานหรือยังคะ
ครับ
ตั้งแต่สมัยออกโรงเรียนป.4 ก็อายุ14
แล้วพื้นที่ที่ออกไปตกเนี่ยออกไปจากนี่ไกลไหมคะ
ประมาณ 5-6 โลได้ช่วงนี้หน้านี้ น้ำมันจะใสกลางวันเนี่ยกุ้งมันจะถอยลงลึกมาก
ค่ะ อืม
เพราะน้ำมันใส
ค่ะ
พอเวลากลางคืนวับมันจะขึ้นมาหากิน
เราใช้เรือแบบไหนคะไปแบบนี้เหรอคะ
แบบนี้แหละครับ
เนี่ยครับ
เขาเรียกเรืออะไรคะ
ไอ้นี่เรือเข็ม
เรือเข็มทีนี้ทราบว่าที่นี่มีวิธีการงมกุ้งซึ่งก็ค่อนข้างจะเหลือน้อยแล้วเนาะ
ครับ
ใช่ไหมอยากจะสอบถามนิดนึงว่าการงมกุ้งเนี่ยมันต่างกับการไปตกกุ้งยังไงมีเทคนิคยังไงบ้างถึงในการงมกุ้งอะค่ะค่ะ
กุ้งเราต้องจับหนวดเราต้องสังเกตมันเราต้องเรียนรู้ว่าเราจับหนวดเนี้ยหัวมันจะอยู่ฝั่งไหนตัวมันจะอยู่ฝั่งไหน
เราต้องจับที่ตัวหรือที่หนวดคะ
บางทีก็จับโดนตัวได้ตัวเลยบางทีก็จับโดนหนวดมันก่อนถ้าหนวดใหญ่ๆเนี่ยจับหนวดใหญ่ๆปุ๊บรู้เลยว่ามันอยู่ตรงไหนเราก็มืออย่างนี้ไม่ได้มันดันน้ำลงไปหาตัวดีดหนีมันต้านน้ำไง
อ๋อ มันต้านน้ำค่ะ
มันจะหนี ทั้งทำแบบตะปบแบบเสือ
อ๋อทำมืออย่างนี้ตะปบลงไป
ใช่ใช่ ใช่ตะปบเราจับอยู่ตรงนี้ใช่ไหมประมาณหน่อยหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
เราอยู่ตรงนี้แหละ
รู้วิธีการอย่างนี้ได้ยังไงคะหมายถึงว่าได้รับการถ่ายทอดมาจากใครหรือว่ายังไงเอ่ย
ไม่ก็ศึกษาเอาเลยครับ
ก็ศึกษาใช่ไหมคะ
ใช่เคยไปงมแล้วมันพลาดแล้วเราก็ใช้ความคิดตรงนั้นน่ะเอามาใส่ตู้
อ๋อ
ปลาแล้วก็จับหนวดดูถ้าจับหนวดนี้มันจะไปทางไหนถ้าจับหนวดนี้มันจะไปทางไหน
เหมือน อ๋อเหมือนเรียนรู้
ศึกษา
เหมือนเหมือนเรียนรู้วิถีของเขา
มัน ใช่กุ้งถ้าจะให้ได้ดีก็คือน้ำขึ้นใหม่
น้ำขึ้นใหม่
น้ำแรงพวกนี้จะเจ้าตามตอตามห่วงเลยถ้าน้ำนิ่งเขาจะเดินออกหากินจะจับยาก
มีข้อควรระวังอะไรไหมในการงมกุ้ง
มันมีเบ็ดตะกร้อที่มันเป็นเบ็ดหลายๆอันน่ะมันจะติดตามตอตามห่วงยางอ่ะให้ระวังเนี่ยนี่ผมโดนมารอบหนึ่งติดเบ็ดตะกร้อถ้าเวลานั่นเราอยู่ในน้ำใช่ไหมมันดึงไม่ออก
อืม ค่ะ อ๋ออ๋ออ๋อ
แล้วก็กระชากเลยอันตรายนะครับแล้วตามหินตามอะไรนะครับอย่าเอามือไปล้วงหินตามโรงงานใช่ไหมครับเขาจะมีทำเขื่อนหินลงมา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราดำไปลึกปุ๊บถ้าเราล้วงไปมันหล่นทับมือ
อ๋อหินหล่นทับมือ
ใช่มันหล่นทับมือเยอะๆนี่มีสิทธิ์จะออกได้เลย
โอ้อันนี้ก็อันตรายเหมือนกันเนาะ
ครับผมก็เคยโดนทีหนึ่งแต่มันทับตื้นไงไม่ทับลึก
อืมเพราะฉะนั้นก็ต้อง
กระชากออกทัน
แล้วปกติเวลาพี่งมกุ้งนี่พี่ดำลงไปลึกแค่ไหนคะ
ก็แล้วแต่นะครับหน้านี้ก็ลึกหน่อยเพราะน้ำใสประมาณ3 เมตรได้ไหม
โอ้3
น่าจะได้นะ
3
เมตรเลยใช่ไหมคะ
3-4 เมตรครับ
ก็ต้องเป็นคนที่ดำน้ำเก่งพอสมควรเนาะ
ใช่ครับอีกอย่างหนึ่งคือสวะที่มันลอยมากับน้ำเนี่ยครับ
ค่ะ
ถ้ามันเป็นกอยใหญ่เราต้องดูบางทีเราดำไปเนี่ยสวะมันลอยมาเราไม่รู้โผล่กลางสวะหายใจไม่ทันเรียบร้อยเหมือนกันนะ
ค่ะ อ๋อก็อันตรายอีก
ใช่ครับและน้ำเนี่ยบางครั้งอ่ะถ้ามันเข้าโค้งมันจะเป็นน้ำวนเราต้องดำใต้มันดำใต้น้ำวนอย่าไปดำ
ใต้น้ำวน
ถ้าคนไม่รู้ดำปุ๊บตรงนี้มันจะวนเข้าใต้สะพานหรือใต้อะไรโผล่ไม่ได้คนไม่รู้อ่ะ
อ๋อโผล่ไม่ได้อันตราย
ใช่
โอเคพอฟังอย่างเงี้ยเริ่มสนุกแล้วพอจะสาธิตวิธีการงมกุ้งให้ดูได้ไหมคะ
ได้ครับแต่ต้องล่องเรือไป
โอเค ได้ล่องเรือไปงั้นเดี๋ยวเราลองไปเลยค่ะไปลองไปดูสาธิตวิธีการตกกุ้งกับงมกุ้งเนาะ
ครับ
ได้ได้ได้
ครับ
มาค่ะ ตอนนี้เราก็จะออกไปตกกุ้งแล้วก็จะไปงมกุ้งนะคะให้เห็นวิถีเลยว่าเราจะไปหาที่ที่เราจะตกตรงไหนก่อนแล้วก็ที่ไหนที่สามารถงมกุ้งได้ ตอนนี้เราก็มาถึงที่หมายที่เราจะทำการงมกุ้งนะคะ
ใช่ครับก่อนที่จะลงทำกินนะครับคือต้องขอขมาเจ้าแม่คงคาคือเหมือนกับว่าเราเคารพสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าของสถานที่อะไรเงี้ยประมาณนี้ครับ
อ๋อเพื่อเป็นขวัญกำลังใจของคนที่จะลงงมด้วยถูกไหมคะเดี๋ยวพี่เขาจะทำสาธิตให้ดูนะคะว่าก่อนที่พี่เขาจะงมกุ้งพี่เขาจะทำการขอขมายังไงบ้างนะคะ
ใช่ครับใช่ครับ ลงจริงเลยครับ
ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายครับก็สาธุแล้วก็เอาน้ำโปะหัว3 ที เป็นธรรมเนียมของเราอ่ะ
โอเคค่ะเราก็จะมาดูวิธีการงมกุ้งนะคะของพี่เขานะคะ
เท้าข้างหนึ่ง
รองเท้าข้างนึง จากการลงพื้นที่ชุมชนเกาะพระและชุมชนบ้านเลนทำให้เราได้ข้อมูลความหลากหลายทางชีวภาพและทางวัฒนธรรมที่สืบต่อกันมายังไงวันนี้นะคะเราก็ต้องขอขอบคุณปราชญ์นักเล่าเรื่องแล้วก็คนที่ให้ข้อมูลอาจารย์ที่ให้ข้อมูลต่างๆภารกิจของเราลุล่วงสำเร็จไปด้วยดีค่ะเย้เสร็จแล้วค่ะกลับบ้านกันค่ะ